ยังไงแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอัคระในการทำคลิปต่อไปครับ สวัสดีชาว Akara Channel ครับ คลิปนี้เรามาพูดถึงตัวอย่างที่ 3 ของ Avengers Doomsday ในเวอร์ชั่นของ X-Men นะครับ ซึ่งสิ่งที่เราเห็นจากตัวอย่างที่ 3 นี้ ปรากฏตัวละคร Charles Xavier เอริกหรือ Magneto รวมถึงตัวละครท่านผู้นำอย่าง Scott Summers cyclop นั่นเองครับ และที่สำคัญเนี่ยเราได้เห็นหุ่นยนต์ sentinel ซึ่งก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์เรื่องราวตัวอย่างนี้ นักแสดงอย่างทอมฮิดเดิลตันที่รับบท Loki ก็ได้ออกมาพูดถึงเรื่องราวใน Avengers Doomsday ว่าเรื่องราวนี้มันจะยิ่งใหญ่มากๆ สิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่เคยถูกสร้างขึ้นมาก่อน เพราะฉะนั้นแน่นอนเป็นการเน้นย้ำว่าหนังเรื่องนี้เป็นอะไรที่หลายๆ คนรอคอย แล้วก็ทำให้แฟนๆ หนังฮีโร่ต่างให้ความหวังสูงมากนะครับ รวมถึงมีคาดการณ์ว่าหนังเรื่องนี้จะทำรายได้สูงสุดประจำปี 2026 ซึ่งก็จะเข้าฉายในบ้านเราในวันที่ 17 ธันวาคมปี 2026 นั่นเอง กลับมาที่เรื่องราวในตัวอย่างที่ 3 ของ Avengers Doomsday ครับ เราได้ยินเสียง Magneto หรืออีริกเนี่ยพูดตลอดตัวอย่างเกี่ยวข้องกับความตาย ข่าวเมื่อเดือนที่แล้วนะครับก็บอกว่าตัวละคร Magneto ใน Avengers Doomsday เขาจะมียูโทเปียของมนุษย์กลายพันธุ์ที่เขาใฝ่ฝันมาตลอด ยูโทเปียในที่นี้อาจจะเป็นเกาะจีโนชาหรือไม่ ซึ่งเขาจะพยายามปกป้องยูโทเปียนี้จากภัยคุกคามของพหุจักรวาลที่เกิดขึ้นในเรื่องราวครับ นอกจากนี้ครับเพลงประกอบตัวอย่างนี้มันก็เป็นเพลงของธีมเหล่า Avengers ในเวอร์ชันเปียโน จากนั้นเราได้เห็นล้อวีลแชร์ของ Professor X เคลื่อนตัวมา มันมีความเหมือนกับรถวีลแชร์ของชาวในแบบฉบับของ Fox ซะมากกว่า ซึ่งก็น่าจะเป็น Charles Xavier คนละจักรวาลจาก Earth 838 ใน Doctor Strange in the Multiverse of Madness นะครับ โดยภาพก็จับไปที่ประตูของ X-Mansion แน่นอนว่าภายนอกนั้นน่าจะมีเหตุการณ์การโจมตีจากภัยคุกคามที่เกิดขึ้นในเรื่องนะครับ และเราก็ได้เห็นป้ายสัญลักษณ์โรงเรียนของ Charles Xavier สำหรับเด็กอัจฉริยะตกอยู่บนพื้น ซึ่งสัญลักษณ์นี้ก็มีความเก่ามากๆ ซึ่งเราเห็นฉากของ Magneto ฉากของ Charles Xavier อยู่ในคฤหาสน์ของ X-Men นั่งเล่นหมากรุกกัน หมากรุกตัวหนึ่งลอยขึ้นมาจากกระดานนะครับ ซึ่งก็ทำให้เราได้นึกถึงฉากในหนัง X-Men ภาคแรกที่ Magneto และ Professor X ก็เคยนั่งเล่นหมากรุกมาด้วยกันแล้วในหนังเรื่องนั้น นอกจากนี้ใน X-Men First Class ก็มีฉากเล่นหมากรุกด้วยกันแล้วเช่นเดียวกันนะครับ การเล่นหมากรุกเนี่ยมันแสดงออกถึงการต่อสู้กันระหว่างทั้งคู่ รวมถึงมิตรภาพที่ทั้งคู่ได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมา ไม่ว่าจะเป็นทางเพื่อนรักและก็ศัตรู Magneto พูดว่าความตายมาเยือนเราทุกคน เขารู้เพียงเท่านั้น แต่คำถามไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณพร้อมที่จะตายหรือไม่ ถ้าคุณหลับตาลงคุณจะเป็นใคร ซึ่งประโยคที่เขาพูดว่าถ้าคุณหลับตาลงเนี่ยนะครับ ภาพก็ตัดไปที่ตัวละคร Scott Summers cyclop ซึ่งตัวละครตัวนี้ก็แสดงโดยเจมส์มาร์เซนนะครับ เราเห็นเขาปรากฏในหนัง X-Men ในปี 2000 X-Men X2 ในปี 2003 X-Men The Last Stand ในปี 2006 X-Men Day of Future Past ในปี 2014 และแน่นอน Avengers Doomsday ในปี 2026 นั่นเองนะครับ cyclop ถอดหน้ากากของเขาที่ปิดบังดวงตาที่สามารถปล่อยแสงออปติกออกมาได้ แน่นอนว่า cyclop ในฉากนั้นดูเหมือนว่าเขาอยู่ในความสูญเสีย แล้วเกิดอาการคลั่งขึ้นมาเลยนะครับ ซึ่งก็ทำให้เขาปล่อยแสงออปติกออกมาแบบเต็ม steam เลยทีเดียว บริเวณบรรยากาศรอบๆฉากนี้ ต้องบอกว่าทุกอย่างพังพินาศถูกทำลายครับ ซึ่ง Scott Summers หรือ cyclop มาในลุคคล้ายๆกับลุคของ X-Men 97 หรือลุค comic ต้นฉบับ เพียงแต่ว่า bodysuit ของเขาเนี่ยเป็นสีน้ำเงินทั้งตัวคาดด้วยสายสะพายแล่งสีเหลือง แตกต่างจาก comic เวอร์ชัน original ที่ไม่มีกางเกงในใส่ด้านนอกที่เป็นสีเหลืองเท่านั้นเอง ซึ่งถือได้ว่านี่เป็นลุคของ cyclop เวอร์ชันที่ใกล้เคียงกับ original ใน comic มาก ๆ และในฉากนี้ก็เห็นเหมือนขาของ sentinel ซึ่งมันก็ทำให้เราได้ทราบว่าตัวละคร sentinel ก็จะมาปรากฏในหนังเรื่องนี้เช่นเดียวกัน เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคาดว่า sentinel กำลังจะมาทำลายเหล่า X-Men แล้วก็โจมตีคฤหาสน์ของ X-Men ของ Charles Xavier และอาจเป็นไปได้ว่า Dr.Doom อาจจะใช้พลังของเขา หรืออาจจะเป็นพลังเวทในตัวเขา ควบคุมหุ่น sentinel นี้ทั้งหมดเพื่อทำลายจักรวาลนี้ ถ้าเหตุการณ์ทั้งหมดเป็นความสูญเสียที่เกิดขึ้นจาก Dr.Doom เราเห็นภัยจาก Dr.Doom ในฐานะที่เป็นภัยคุกคามต่อจักรวาลอื่น ๆ ได้อย่างแท้จริงในตัวอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้น cyclop อาจจะไม่สามารถต้านทานหายนะที่เกิดขึ้นจาก sentinel ที่อาจจะโดนครอบงำโดย Dr.Doom ทีนี้เราย้อนกลับมาที่คฤหาสน์ของ X-Men กันบ้างที่ Charles Xavier กับอีริกหรือ Magneto นั่งอยู่ด้วยกันในคฤหาสน์แห่งนี้ ในตัวอย่างไม่ได้แสดงให้เห็นถึงว่ามีใครอยู่ที่ปราสาทแห่งนี้นะครับ เหลือแต่เพียง 2 คน และการที่ Professor X กับ Magneto อยู่ในที่เดียวกันนั้น เขาสองคนอาจจะนัดหมายเพื่อมาทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เราเห็นสภาพของทั้งคู่ไหมครับ รู้สึกมีความเหนื่อยล้า เอริกเนี่ยผมกระเซาะกระเซิงเลยครับ ซึ่งชาวเนี่ยก็สวมชุดสีน้ำเงินโดยมีสัญลักษณ์ตัว X ปรากฏอยู่ที่บนปกเสื้อด้านซ้ายนะครับ ส่วน Magneto เนี่ยชุดของเขาจะเป็นชุดโทนสีแดง ซึ่งก็เป็นเฉดเดียวกับชุดของ Magneto ใน comic เขาสองคนนัดเจอกัน เพราะว่ามันน่าจะมีเหตุการณ์อะไรใหญ่ ๆ เกิดขึ้น ไม่งั้นเนี่ยคำพูดของ Magneto ในตัวอย่างนี้ทำไมเขาถึงพูดเรื่องของความตายและความสูญเสีย เมื่อ X-Mansion กำลังจะถูกโจมตี เหล่า X-Men คนอื่นๆ ก็ทราบข่าวนี้ จึงรวมตัวกันมาช่วยหนึ่งในนั้นน่าจะเป็น cyclop มันทำให้เราเห็นว่าตัวอย่างนี้เนี่ยทำให้เรารู้สึกว้าวกับ cyclop หลังจากที่เราไม่ได้เห็นความโดดเด่นของตัวละครนี้มานานหลายสิบปีแล้วด้วยกันนะครับ มันทำให้เราเข้าใจเลยครับว่าณตอนนี้ Marvel Studio กำลังจะทำอะไร เควินเฟกีเคยพูดไว้เมื่อนานมาแล้วนะครับว่า เรื่องราวของ Avengers Doomsday จะเกี่ยวข้องกับเหล่า Avengers Thunderbolts เหล่า The Fantastic Four Wakanda และ X-Men ทั้งหมดนี้จะเผชิญหน้ากับวายร้ายที่โด่งดังที่สุดในจักรวาลมาเวลนั่นก็คือ Dr.Doom ครับอัครมองว่าช่วงแรกๆของหนังเนี่ยอาจจะดึงเอาฮีโร่รุ่นเดิมๆ มาเป็นตัว สร้างความน่าสนใจในช่วงต้นเรื่อง แล้วปล่อยให้เหล่าฮีโร่ที่เรารู้จักในเฟสที่ 4-5 ขมวดปมเรื่องราวนำไปสู่จุดจบของเรื่องราวใน Avengers Doomsday นะครับ การกลับมาของ Steve Rogers Thor รวมถึง Hulk ที่จะไปปรากฏใน Spider-Man Brand New Day ก่อนที่จะฉาย Avengers Doomsday เนี่ย เชื่อได้ว่าตัวละครเหล่านี้ทั้งหมดจะดึงเส้นเรื่องให้มีความน่าสนใจ และแน่นอนว่าตัวอย่างต่อไปจะพูดถึงกลุ่มของ The Fantastic Four และชาววากันดา รวมถึงเราอาจจะได้เห็นฉากเล็กๆของ Loki ปรากฏในตัวอย่างที่ 4 ด้วยนะครับ ณ ตอนนี้มันบ่งบอกได้ว่า Dr.Doom คือภัยคุกคามต่อทุกคน เพราะฉะนั้นกลุ่มฮีโร่ทุกๆ คนก็มีจุดร่วมเดียวกันก็คือ จะต้องกำจัด Dr.Doom ให้สิ้นซากให้ได้ ถ้าเรามองกลับกันเอง Dr.Doom ก็อาจจะคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทำให้ Multiverse ปั่นป่วน หรือพหุจักรวาลเกิดความไม่เสถียรเนี่ย ดูมก็คิดว่าเหล่าฮีโร่ทั้งหมดที่เกิดขึ้นนั้นทำให้เกิดการ incursion มันมองได้ 2 มุม ดูมอาจจะเข้าใจว่าทุกคนคือสาเหตุที่ทำให้ Multiverse ล่มสลาย เพราะฉะนั้นดูมต้องกำจัด แต่เหล่าฮีโร่เอง แต่ละจักรวาลของเขาก็คือบ้าน มันก็เป็นหน้าที่ของเหล่าฮีโร่ที่จะต้องปกป้องและก็ต่อต้าน อย่าลืมว่าเรื่องราวใน The Multiverse Saga เนี่ย ณ ตอนนี้กำลังพูดถึงความล่มสลายของแต่ละจักรวาล การทำลายจักรวาลหรือเส้นเวลาใหม่ที่กำลังจะเกิดเป็นจักรวาลใหม่ขึ้นมาเนี่ยนะครับ สามารถลบล้างได้โดยอุปกรณ์ของ TVA ด้วย นั่นเป็นประเด็นในเรื่องของไทม์ไลน์แตกแขนงออกมาที่เกิดเป็น Nexus Point นอกจากนี้ครับการใช้ Darkhold หรือคัมภีร์ชั่วร้ายต่างๆ เพื่อเดินทางไปยังจักรวาลอื่นเนี่ยก็อาจจะทำให้จักรวาลเหล่านั้นเกิดความไม่เสถียรและเกิดความสูญเสียเป็น Incursion ได้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งตัวอย่างนี้ก็เห็นมาแล้วจากหนังเรื่อง Doctor Strange in the Multiverse of Madness หรือแม้แต่ซีรีส์ Marvel What If ซีซั่นแรกที่ Doctor Strange นั้นเนี่ยสร้างตัวตนตัวเองอีกไทม์ไลน์หนึ่งเพื่อไปแก้ไขความสูญเสียที่เกิดกับคริสตินพาลเมอร์นอกจากนี้สิ่งที่อาจจะเกิดผลกระทบต่อจักรวาล อีกกรณีหนึ่งก็คือ Doctor Strange เนี่ยเขาสร้างคาถาลบล้างความทรงจำให้กับปีเตอร์พาร์เกอร์เพียงเพื่อให้เขาได้เข้าเรียนในมหาวิทยาลัยเนี่ยนะครับ และอย่าลืมว่าในหนังเรื่อง Deadpool and Wolverine เนี่ยเราได้เห็น TVA ครับสร้างอุปกรณ์ที่สามารถเร่งความเสื่อมสลายของจักรวาลได้ รวมถึงในซีรีส์ Loki เองเนี่ยสามารถทำให้ทุกคนหรือทุกสิ่งกลายเป็นเส้นสปาเกตตี้ได้ เพื่อทำให้ทุกคนมีเจตจำนงเสรี จนทำให้ณตอนนี้ไทม์ไลน์ไม่มีที่สิ้นสุดกำลังเติบโตแตกแขนงเป็นต้นไม้อิกราซิลของพหุจักรวาลที่ยิ่งใหญ่ ตามที่เราเห็นในซีรีส์เลยนะครับ ซึ่งมันก็อาจจะเป็นต้นเหตุของการเกิด incursion ในจำนวนมากขึ้น และนี่คือจุดที่ Dr.Doom อาจจะเข้ามามีบทบาทในการสะสางประเด็นนี้ แน่นอนว่าหลายคนก็น่าจะทราบดีเรื่องเกี่ยวกับทฤษฎีในการลักพาตัวเด็กๆของ Dr.Doom ไม่ว่าจะเป็นลูกของรีดริชาร์ดอย่างแฟรงเกนริชาร์ดลูกของสตีฟโรเจอร์ที่ปรากฏในตัวอย่างก่อนหน้านั้น รวมถึงอาจจะเป็นน้องเลิฟลูกของ Thor ด้วย เพราะว่าเลิฟเนี่ยได้รับพลังมาจาก Eternity แฟรงเกนริชาร์ดตาม comic ก็มีพลังในการสร้างจักรวาลได้ รวมถึง สตีฟโรเจอร์เอง ลูกของเขาเนี่ยอาจจะมีพลังที่แบบคล้ายๆกับเบอร์ดี้ลูกของฮาวเวิร์ดเดอะดักและก็ดาร์ซี่ที่มาจากสองพหุจักรวาล เนื่องจากว่าสิ่งมีชีวิตที่เกิดขึ้นต่างมิติกันนั้นเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่ควรมีอยู่จริง เพราะฉะนั้นพลังที่เกิดขึ้นเราอาจจะคาดไม่ถึงเลยก็เป็นได้นะครับ อีกทฤษฎีหนึ่งถ้าเรายึดตามทฤษฎีการลักพาตัวเด็กๆของ Dr.Doom Dr.Doom อาจจะลักพาตัว rachel summers ลูกสาวของ Scott Summers กับจีนเกรย์นะครับ เธอมีพลัง Phoenix Force ที่ได้มาจากแม่อย่างจีนเกรย์ซึ่ง Phoenix Force เนี่ยก็ถือว่าเป็นพลังระดับจักรวาลเช่นเดียวกัน เป็นไปได้ไหมว่านักแสดงอย่างเซดี้ซิงค์ที่ตามข่าวลือเกี่ยวกับหนังเรื่อง Spider-Man Brand New Day ที่จะฉายก่อน Avengers Doomsday เนี่ยนะครับเซดี้ซิงค์ปรากฏอยู่ในหนังเรื่องนั้นจริงครับ แต่จากข่าวหลายสำนักเองก็เดาว่าเธออาจจะมารับบทเป็นเกวนสเตฟานีอาจจะมารับบทเป็นเมเดย์ลูกสาวของปีเตอร์พาร์เกอร์ฉบับโทบี้แม็กไกวร์หรืออาจจะมารับบทเป็นจีนเกรย์เลยก็ได้แต่ก็คิดว่าตัวละครจีนเกรย์สำหรับเธอนั้นอาจจะเด็กไป หรือไม่ก็จะเป็นตัวร้ายอย่างชาทราที่มีข่าวว่าชาทราจะมาปลุกพลังบ้าคลั่งของฮักทำให้ฮักอาละวาดในหนังเรื่องนี้ แล้วก็ทำให้สไปเดอร์แมนกับ The Punisher เนี่ยมาหยุดยั้งฮักด้วยกัน เพราะว่าใน comic เนี่ยชาทราเป็นตัวละครวายร้ายสไปเดอร์แมนที่ไล่ล่าสไปเดอร์แมนที่อยู่ในมิติต่างๆ ตามที่เราเคยพูดไว้ในคลิปก่อนหน้านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเซดี้ซิงค์อาจจะมารับบทเป็นเรเชลลูกสาวของ Scott Summers แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ว่าเซดี้ซิงค์จะรับบทเป็นตัวละครอะไร เราก็ได้รับการยืนยันจากทางสตูดิโอแล้วว่าเธอจะมารับบทสำคัญใน Avengers Secret War ครับถึงแม้ว่าจะไม่มีการ confirm ว่าเธอจะมาปรากฏใน Avengers Doomsday หรือไม่นะครับ เอาเป็นว่าการวิเคราะห์ทั้งหมดนี้อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้นะครับ ซึ่งถ้าใครมีอะไรเพิ่มเติมสามารถมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความเห็นกันได้ ที่คอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างนี้เลยครับ ยังไงแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการรับชมเรื่องราวดีๆจากช่องของเรา พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ